เล้ง-แสตมปดีใจที่มีแฟนคลับประเทศสเปนจับเอาคาแรคเตอร์และชื่อไปเขียนเป็นนิยายลงในแอป wattpad ยังคงกระแสปังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสร้างความดีใจไม่น้อยเพราะซีรีส์วายลอยแก้วของสองหนุ่มเล้งณัฐพลนินดอนหวายและแสตมป์พรวศิน เรืองนุกูลถ่ายทำไว้เรียบร้อย เตรียมพร้อมที่จะออกอากาศกลางปีนี้ โดยสองหนุ่มก็มีงานอีเวนต์งานโฆษณาให้ทั้งคู่ได้มีผลงานให้เห็นอยู่เรื่อยๆ และได้พบปะแฟนคลับอยู่ตลอดเวลา แต่ครั้งนี้ถือว่าสองนักหนุ่มคู่จิ้น น่าจับตามองมากขึ้นทีเดียวที่ชื่อของเขาทั้งสองและรูปภาพถูกสร้างขึ้นในนิยาย โดยเอารูปของทั้งคู่มาทำเป็นการ์ตูนปกนิยายด้วย ชื่อว่ายูหรือเธอนั่นเอง โดยเริ่มตอนแรกเปิดตัวละครเล้งมหาเศรษฐีผู้ซึ่งหลงตัวเองแต่มีใจที่แข็งกระด้าง หลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุและแสตมป์นักเต้น backup ผู้ที่หลงใหลในตัวเองเช่นกัน แล้วเขาทั้งสองมาพบเจอกันเรื่องราวต่างๆ จึงเกิดขึ้นก็ต้องติดตามอ่านกันไปเป็นตอนตอนงานนี้มีลุ้นว่าจะมีการจับขึ้น มาสร้างเป็นซีรีส์ต่อหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีรีส์วายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีรีส์วายพีเรียดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลอยแก้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยม BL ซีรีส์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม BL ซีรีส์ไทยแลนด์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลอยแก้ว First Love เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไวซ่าท้ามิติเครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Little B Club เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล้ง-แสตมปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล้ง-แสตมปเครื่องหมายสี่เหลี่ยม9 Star Group เครื่องหมายสี่เหลี่ยม9 Star Group เครื่องหมายสี่เหลี่ยม YFO Real เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Brand Ambassador เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตีลิเตอร์บิกเล้งณัฐพลนินดอนหวายนักแสดงหนุ่มหน้าใสยิ้มเก่งวัย 23 ปีที่ตบเท้าเข้าวงการบันเทิงด้วยการเข้าประกวด Mister Universe Thailand 2021-2022 ในนาม Mister Universe นครศรีธรรมราช เด็กปั้นในคาถาของนักปั้นมือทองดร.วโรดม สิริสุขที่สามารถคว้ารางวัลใหญ่ถึง 3 รางวัลบนเวทีนี้ทั้งรางวัลรองอันดับ 2 Rising Star และรางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์ หนุ่มเล้งเป็นเด็กกาฬสินธุ์มีดีกรีด้านการศึกษาโดยจบปริญญาตรีคณะวิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และกำลังศึกษาในระดับปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี หนุ่มเล้งใช้เวลาไม่นานในการเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มรูปแบบ ด้วยผลงานหลากหลายทั้งซีรีส์ภาพยนตร์ และละครสุดฮอตอย่าง มนรักลูกทุ่ง 2567 ที่เจ้าตัวได้รับบทเด่นในเรื่องนี้ด้วย เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะ เรามีโอกาสร่วมพูดคุยกับหนุ่มเล้งถึงการทำงานในวงการบันเทิง และเป้าหมายในชีวิตของเขา คำว่าเด็กเส้นชายแฮกดูอบอุ่นดีครับ ก่อนผมเข้ามาประกวดผมก็ได้ยินชื่อพี่ชายแฮกมานานแล้ว พี่เขาก็เป็นนักปั้นที่ปั้นและดูแลนักแสดงมาหลายคน แล้วก็มีนักแสดงที่มีชื่อเสียงที่ผ่านมือพี่ชายแฮกมาหลายคนเหมือนกัน เช่นพี่อ้ำพัชราภาการที่มีคนบอกว่าผมเป็นเด็กเส้นก็ดีนะครับทำให้เราต้องตั้งใจทำงานออกมาให้ดี ต้องมุ่งมั่นฝึกฝนและพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ผมต้องกราบขอบพระคุณพี่ชายแฮกที่เปิดโอกาสให้เด็กบ้านๆอย่างผมได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงนี้ครับ